สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Enjoy My Family ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ มีเรื่องราวนะจะมาเล่าให้ฟังก็คือเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้นะคะหวีผมก็คือผมไม่ร่วงแล้วนะคะ ก็ปกติแล้วตอนนี้หลังคลอดเนาะผลปรากฏว่าเราเจอเข้ากับอะไรรู้ไหมคะ เหาค่ะทุกคน น่าจะมีที่มาที่ไปจากหลานนั่นเองนะคะ ก็คือหลานมาเล่นที่บ้านนะเนาะแล้วก็แบบ พกเหามาด้วยเหรอเนี่ยพกเหามาด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะจ้าว่าวิธีรักษาเหาเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเลย ว่ามันรักษาได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราเจอเหาตัวเป้งๆใหญ่ๆอ่ะหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ เจอไข่มันอะไข่ที่มันฟอแล้วอะนะคะสามฟองด้วยกัน แล้วก็ทำการสระผมทุกวันเลยนะแต่มันก็ยังคันอยู่อะทุกคนโอเคเริ่มแรกนะเดี๋ยวเรามา search หาใน Google ก่อนอุ๊ย ชอบดูหนังค่ะไม่ใช่หนังโป๊นะคะโอเคนะคะจริงๆเราไปร้านยาเราก็ไปซื้อก็ได้นะคะแต่ว่าเราอยากจะลองวิธีที่มันแบบสามารถทำได้เองที่บ้านดู ใช้อุปกรณ์ง่ายๆจากที่บ้านเรานะคะไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรอย่างนี้เนาะก็คือเขาบอกว่าใช้บิสเนสก็ได้ ก็ใช่ใช้บิสเนสก็ได้แต่ว่าเราไม่มีบิสเนสนะทุกคนยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยอะบ้านเรามันค่อนข้างที่จะแบบห่างไกลความเจริญนิดนึงนะคะทุกคนเวลาจะไปไหนก็ต้องแบบอาทิตย์นึงออกอะไรอย่างเงี้ย เศร้าเนาะ วิธีกำจัดเหาด้วยของที่มีในบ้านทั้งเหาและไข่เหาหายเกลี้ยงไม่เหลือ ทุกคนมันน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยสูตรน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันแอลกอฮอล์อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่เราไม่มีน้ำมันมะกอกค่ะสูตรน้ำมันมะพร้าวมายองเนสและปิโตรเลียมเจลลี่เราไม่มีค่ะหวีซี่ถี่หรือว่าหวีเสนียดเราก็ไม่มีค่ะแต่มันมีหวีที่มันทีๆอยู่นะมันน่าจะใช้ได้เดี๋ยวเราเอามาใช้แล้วกันสูตรแชมพูผสมน้ำมันสะเดาเราก็ไม่มีเหมือนกันสูตรกระเทียมบดและน้ำมะนาวทุกคนเริ่มจากการบดกระเทียมประมาณ8กลีบเราบอกว่าใช้น้ำมะนาว2-3ช้อนชานะคะผสมตามลงไปพร้อมกับคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเราคิดว่า ผ่านไปก่อนนะเดี๋ยวมันอาจจะมีวิธีที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองทำมากกว่านี้สูตร baby oil และน้ำส้มสายชู ทุกคนสูตรนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าเรามี baby oil อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ อุ๊ยจริงๆเราก็แอบไปอ่านมาก่อนหน้านี้แล้วแหละเรากะว่าจะใช้สูตรนี้แหละทุกคนเราก็แค่มาอ่านให้ฟังเฉยๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มกันเลยค่ะเราจะทำการ ใช้ baby oil ก่อนนะคะก็คือ ตอนแรกกะจะตัดผมอะนะแต่เราก็เสียดายเส้นผมของเราอะเนาะไม่อยากตัดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ baby oil แหละทุกคนแต่ถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูผมเรามันจะเสียหรือเปล่าวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองเสี่ยงดูนะคะมาจ้าเริ่มเลยจ้าชโลม baby oil ลงบนศีรษะของเราแล้วก็เส้นผมของเรา ซึ่งเราจะใช้ของลูกของเรานั่นเองนะคะ เราก็เทลงไปที่ฝ่ามือเลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ชโลมลงไปบนหัวของเราอย่างเบามือ คิดว่านะ มันจะทำให้ผมของเราอะไรเงี้ย มันมันนะเนาะ แล้วพวกเหาอะไรเงี้ย มันก็จะแบบยากต่อการที่จะเดิน นั่งและนอนและกิน ฉันจะต้องบำรุงเส้นผมของฉัน จะเป็นราพันเซลผมยาว เคยเป็นไหมทุกคนแบบว่า พอหลังคลอดลูกเงี้ยนะ มันก็จะมีอาการที่แบบผมร่วงหนักมาก แล้วพอมันเข้าที่เข้าทางมันก็จะหยุดร่วงเอง เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรนะ เราบอกได้ไหมรีอะทุกคน เราใช้ของรี แล้วก็ใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันเลย มันก็จะช่วยเรื่องของผมร่วง มันก็ต้องมีสารสกัดจากมะพร้าวด้วยนะ ใช้สูตรที่มันเป็นมะพร้าวอะทุกคน มันจะช่วยเรื่องผมร่วงได้ดี แล้วมันทำให้ผมเราชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะทุกคน แนะนำให้ไปใช้กันนะจ๊ะ สำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงเนาะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ บางคนก็ใช้ถูกไม่ถูกอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะ เราเป็นคนที่ผมบางมากทุกคนดูดี
ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เต็มที่เลยค่ะ เรากะว่าจะไม่ให้เหามันมีที่ยืนบนหัวของเราเลยนะคะ
อย่างหนึ่งนะคะ ที่เรากะว่าจะทำคลิปนะ แต่แบบว่าไม่ทำดีกว่าเนาะทุกคน คือแม่หลังคลอดอะ ทุกคน คือจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือท้องผูกถ่ายไม่ออก อุจจาระ แข็งถ่ายไม่ออกอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็เคยประสบปัญหานั้นมาแล้ว แล้วเราก็ทำการเสิร์ชนะคะ ตอนนั้นคือแบบว่าปวดท้องมากไม่ไหวแล้ว คลอดลูกได้ประมาณ 3-4 วันนะ มันก็มีอาการที่แบบปวดท้องอยากถ่ายอะไรเงี้ย แต่พอเราไปถ่ายอ่ะ มันก็จะมีแผลที่เป็นแผลที่เขาเย็บใช่ไหมทุกคนหลังคลอดอ่ะ พอเราเบ่งปุ๊บอ่ะ มันก็จะรู้สึกเจ็บมาก แบบเจ็บมาก ตายแล้วอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหวอ่ะเนาะ แล้วก็ ไปเสิร์ชดูนะคะนี่ใน YouTube ก็ไปเจอหลายๆคลิปนะที่เขาแนะนำว่าให้กินน้ำเยอะๆ กินพวกผักที่มันมีเส้นใย มีกากใยสูง แล้วก็กินพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยเยอะๆนะคะทุกคน แต่ว่าคือในกรณีที่มันแบบณตอนนั้นฉันปวดท้องมาก และฉันคงจะแบบกินอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ไหวแล้วอะสุดจะทนแล้ว ฉันต้องการจะเบ่งเดี๋ยวนี้ ออกให้มันออกเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนคือเราอะผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วก็คือแบบกั้นไว้นะ ไม่ได้ถ่ายอะข้ามวันข้ามคืนก็คือนอนปวดท้องอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็เบ่งไม่ออกอะนะทุกคน เพราะว่ามันเจ็บมาก พอมันเจ็บมากมันเหมือนร่างกายเราสั่งว่าแบบ หยุดนะ อย่าเพิ่งเบ่งนะอะไรเงี้ย มันฮุบเข้าไปอัตโนมัติเลย แล้วก็เลยคิดว่าเราจะใช้ยาสวนนะคะ เราก็ได้ไปซื้อยาสวนจากร้านค้ามาเนาะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันคงจะไม่มีผลอะไรกับน้ำนมหรอก เราก็ทำการเสิร์ชดูนะคะว่ามันใช้ยังไงอะเนาะ เราก็นอนราบไปกับพื้นนอนตะแคงนะ แล้วก็ยกขาข้างนึงนะทุกคนยกขาข้างนึงเลย เสร็จแล้วก็สวนเข้าไปในก้นของเรานะคะ แล้วก็นอนค้างอยู่อย่างนั้นประมาณสัก 10-15 นาที 20 นาทีอะไรเงี้ย แล้วณเวลานั้นน่ะมันจะได้ยินเสียงโคกคากโคกคาก ตรงท้องของเราอะนะคะ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าเหมือนแบบอุจจาระเรามันค่อยๆแบบ จะแข็งอยู่มันก็ซึมแบบค่อยๆสลายค่อยๆนิ่มลงอะไรเงี้ย พอสักพักนึงปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ไปนั่งเบ่งเลยค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นอุจจาระของเรามันก็ ออกมาเลยอะแบบง่ายมาก แล้วเราคือเจ็บน้อยมากทุกคนไปลองดูนะ แม่หลังคลอดทุกคนคะ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่แนะนำ มันดีมาก แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใช้มาตลอดเลยค่ะทุกคน ใช้วิธีนี้มาตลอด ใช้อยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือไม่ได้ใช้ติดต่อกันทุกวันนะคะ มันก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันขนาดนั้น แต่ว่าเราแนะนำเลย พอเรารู้สึกดีขึ้นถ่ายได้เองแล้วมันก็โอเคแล้วอะ ถ้าใครที่ถ่ายไม่ออกก็แนะนำยาสวนนะคะ แต่อย่าไปกินพวก น้ำที่มันมีรสเปรี้ยวเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้นมของเราอะแบบ อาจจะทำให้ลูกท้องเสียได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรดอะไรอย่างเงี้ย ดีไม่ดีอาจจะทำให้น้ำนมของเราที่ส่งไปหาลูกอะลูกอาจจะได้รับอันตรายอาจจะท้องเสียก็ได้ <laughs> อย่าเพิ่งไปกินเลยที่มันมีกรดเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเตรียมคลอดอะไรเงี้ย บอกให้สามีหรือแบบญาติๆเราอะไรเงี้ย ซื้อมาไว้ติดบ้านเลยนะคะ สัก 4-5 อันไปเลย 10 อันก็ได้ ซื้อมาไว้เลย เราก็ไม่รู้นะว่าทางการแพทย์มันใช้ได้หรือเปล่า ดีไม่ดีอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็ลองถามเภสัชดูก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปถามเภสัชหรอก เราเสิร์ชใน YouTube เอาอะไรอย่างงี้ เราเห็นคนอื่นเขาทำ แต่ว่าเขาอยู่ต่างประเทศ เขาบอกว่าเขาใช้อันนี้ อันนี้ เราก็แบบ มันเราไม่มีตัวยาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอันละ10 บาท 20 บาทอย่างเงี้ย เราไปซื้อที่ร้านขายของชำอย่างเงี้ย มันจะได้ไหมวะ แล้วก็ลองดูนะ เสี่ยงตายเอาแบบ แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน มันก็ไม่อันตราย ไม่มีผลข้างเคียงอะไรกับนมลูกเราด้วย อย่างเงี้ย มันก็โอเคนะ แล้วเราก็ไม่ต้องเจ็บแผลด้วยนะคะ เวลาเบ่ง เคยแบบว่านี้ด้วยนะ ตอนที่เราคลอดใหม่ๆอ่ะ คือน้ำนมเรามันมาเยอะมาคัดแบบ2เต้าเลย ไข้ขึ้นนะคะ ไข้ขึ้นเยอะมาก แล้วเราปวดเต้า บางคนเขาก็บอกว่าปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไรหรอก อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะ ถ้ามันปวดแล้วอะ แล้วเต้าคัดอะไรอย่างเงี้ย มีไข้ เราควรที่จะปั๊มออกนะคะทุกคน ไม่งั้น นมเรามันก็จะน็อกไปเลยแล้วน้ำนมมันก็จะมาน้อยลงนะ ก็คือร่างกายเราอะแบบ มันจะบอกว่า โอเคฉันผลิตมาเยอะแหละ แต่ในเมื่อเธอไม่เอาไปใช้ครั้งต่อไปฉันก็จะ น้อยลงน้อยลงอะมันเหมือนร่างกายมันรู้ว่าแบบเราไม่ได้ใช้หรออะไรเงี้ยงั้นต่อไปฉันก็ทำออกมาน้อยเดียวหรือแบบไม่มีเลยก็มีนะทุกคน ก็แนะนำว่าถ้าเต้าคัดเต้าอะไรเงี้ย ให้ปั๊มเลยนะคะอย่าไปทิ้งไว้ อย่างนั้นเพราะว่ามันอาจจะไม่มีน้ำนมแล้วก็ได้นะต่อไปอ่ะต้องขยันปั๊มขยันเอาลูกเข้าเต้านะคะ อย่าไปปล่อยไว้นานๆโอเคเราคิดว่า มันน่าจะได้แล้วนะเราก็มาใส่หมวกไว้ เพื่อที่จริงๆเราใส่หมวกนอนเลยก็ได้นะคืนนี้เราก็นอนเลยก็ได้แบบ สำหรับเหมาะสำหรับ คุณแม่ท่านใดที่เป็นเฮานะคะนอนกับลูกไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารก่อนนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคือน่ารักมากชอบตัวเองจังเลยทำผมทรงนี้ก็สวยดีเนาะโอเคนะคะทุกคนหลังจากที่เราทำการหมักเบบี้ออยล์เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมา หมักด้วยน้ำส้มสายชูนะคะเราก็ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้น้ำอุ่น กับน้ำส้มสายชูผสมกัน กลิ่นก็แอบแรงอยู่นะทุกคนแต่ก็ ไม่รู้ว่าผมจะร่วงไหมแต่เขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาพวกรังแค บำรุงเส้นผมอะไรเงี้ยที่มันแห้งเสียอะไรเงี้ยได้นะแล้วก็ช่วยกำจัดพวกเหาด้วย แต่ก็ยังไม่เคยลองเลยค่ะก็ ลองดูนะคะว่า มันจะดีไม่ดีก็ จัดมาเลยจ้าอันนี้เราสระผมเรียบร้อยแล้ว ที่เราจะมาหมักด้วย ผงชูรส <laughs> น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็เห็นเขาทำกันเยอะเหมือนกันเนาะแต่ก็ ใจนึงเราก็อยากจะราดมันนะอยากราดเหมือนกันนะแต่ก็ มานี้ก็ได้ละโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน เราขอทำการหมักก่อนนะคะ ให้มันเรียบร้อย กินแรงมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหมักก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นป้าเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนแรกเราก็ยีใส่หัวเราอะแต่ทีนี้เรารู้สึกว่า มันไม่ฉ่ำอะ ก็เลยแบบว่าราดไปทั้งหัวเลยนะคะแล้วก็หมักไว้ประมาณสัก 20-30 นาทีแล้วเราค่อยมาสระผมล้างออกอะไรประมาณนี้นะ หวังว่ามันน่าจะใช้ได้ผลนะทุกคนแล้วก็จะทำทุกอย่างที่แบบว่าให้เหามันออกจากหัวเรานะคะถ้ามันไม่อันนี้จริงๆเราก็จะ คงจะต้องไปซื้อน้ำยามาชโลมใส่หัวเราแทนแล้วกันเนาะแต่อันไหนเราทำได้เราก็ทำไปก่อน เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของลูกเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่นก่อนนะคะรอให้ครบ30นาทีเราก็มาสระผม เอาทุกคนตอนนี้ก็ครบ30นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสระผมออกกันนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5ทุ่มได้แล้ว <laughs> 5ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคน กลิ่นแรงพอสมควรนะ แต่ก็ อย่าให้มันเข้าตานะ โอเค เดี๋ยวเราไปสระผมกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะในเน็ตเนี่ยมันแนะนำมาว่าให้เราอะหมักน้ำส้มสายชูทิ้งไว้ทั้งคืนจนถึงตอนเช้าแล้วพอตื่นมาเราก็สระผมนะคะทุกคน แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราเลี้ยงลูกอะเนาะมันก็แบบเราไม่สะดวกจริงๆอะนะ <laughs> เอาแบบว่า30นาทีก็พอแล้วนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นการกำจัดเหาเบื้องต้นของเรานะคะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็คงจะต้องใช้ยาช่วยอะนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปนอนก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ